สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบเจอกันนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันเช่นเคยครับผม ชมกันเลยครับ FC อันนี้เป็นสมเด็จพระคลังพิมพ์ใหญ่ครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับผม หลังสวยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่พระประธานครับ FC ส่องให้ชมนะครับ สภาพสวยครับพระสวยนะครับ นี่ครับ พิมพ์สวยดีเนื้อสวยนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ ใครที่ชอบพระสวยนะครับ จัดไป นะครับ จัดไป ฟอร์มสวยเลยครับ FC นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ชมด้านข้างครับ ด้านข้าง นี่ครับ ค่อยๆชมนะครับ FC นะครับ ชมไม่ชอบนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอและทักมานะครับ ตรงนี้เปิด 9,500 ครับผม นะครับ สวยดี นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์มานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อรองเนาะนะครับ ขอรูปเพิ่มเติม ชมรูปแล้ว ค่อยจบก็ได้นะครับ FC นะครับ ถ้าไม่มั่นใจเนาะนะครับ ชมรูปก่อน แต่ถ้ามั่นใจก็ แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าดูคลิปแล้วมั่นใจก็จบเลยก็ได้นะครับ จบไวก็ได้ไวนะครับ จบช้าก็อาจจะโดนสอยไปก่อนนะครับ นี่ครับ พระสวยดีครับองค์นี้นะครับ นี่ฮะคลาสสิกเลยครับ สวย พิมพ์สวยเนื้อสวย ครับ FC นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นี่ครับ ส่องให้ชมแล้วนะครับ แคปหน้าจอครับ แล้วทักมานะครับ ถ้าชอบนะฮะ 9,500 ครับ FC ราคาเปิดนะครับ แคปหน้าจอแล้วทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ชมพิมพ์ใหญ่อีกองค์นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้คมดีนะครับ พระคมๆลึกๆดีนะครับ นี่ครับ FC พระเนื้อแกร่งนะครับ เนื้อโซนละเอียดฮะ เนื้อแกร่ง นี่ฐานสิงคมดีจังนะครับ นี่ครับ พระได้มาแบบนี้แล้วครับ FC นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ พิมพ์คมชัดลึกดีครับ FC วันนี้ก็เปิด 9,500 ครับผมนะครับ พระสวยนะครับ นี่ ซื้อได้เท่าไหร่ต่อรองได้ครับ FC นะครับ ราคาเปิดนะครับผม ราคาเปิด ราคาจบอยู่ที่ FC จะจบเท่าไหร่นะครับ ชอบฟิตก็ลองดูนะครับ นี่คราบความเก่านะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ดูให้ชอบนะครับผม พระราคาวัดดวงนะครับ ไม่ได้ประกันนะครับผม ราคานี้ไม่ได้รับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ฮะ ดูให้ชอบครับ ดูให้ชอบแล้วค่อยต่อรองเนาะนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมแล้วค่อยต่อรองก็ได้นะครับ FC นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ 9,500 ครับ FC แคปหน้าจอนะครับ ถ้าชอบแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับผม มาถึงองค์ที่ 3 ของ EP นี้นะครับ เป็นทรงเจดีย์ นะครับ องค์นี้ก็สวยนี่ ฟอร์มดีเลยครับ FC นี่ฮะ เป็นพระเก่าเก็บ นี่ครับ นี่ องค์นี้ได้ฟอร์มสวยนะครับ มีเม็ดพระธาตุ นี่ฮะ พระล่ำล่ำลึกๆดี นี่ แจ่มเลยครับ ฟอร์มสวยครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ เนื้อเป็นก้อนๆนะครับ FC นี่ฮะ หนึกนุ่มนะครับ พระหนึกนุ่มดีนะครับ แบบนี้เดินสนามก็ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ครับ ตัวจริงก็อย่างนี้ครับ FC นะครับ ไม่ผิดหวังครับชมด้านข้างครับผม ด้านข้างเนื้อนวลเนียนสะอาดตาดีครับ FC นะครับเนื้อสะอาดตา หนึกนุ่ม นี่ ใครชอบพระสวยลองดูนะครับ เก็บพระสวยก็มีกำไรนะครับ FC นะครับ ราคาที่ผมแบ่งปันไปนี่นะฮะถ้าออกต่อ ก็มีกำไรแน่นอนครับนะครับ เพดานพระสมเด็จหลักๆหลายล้านนะครับหลายๆสิบล้านนะครับ อยู่ที่ท่านจะไปขายแบบไหนเนาะนะครับ ผมถือว่าผมเอามาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันนะครับ FC นะครับ FC ดูให้ชอบนะครับผมนี่ด้านหลังครับหลังสวยด้วยครับตรงนี้นะครับ จัดว่าสวยแชมป์นะครับ FC ดูให้ชอบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทักมานะครับ ตรงนี้ก็ 9,500 ครับ FC ราคา 9,500 ครับพระสวยนะครับผมว่าไม่แพงนะ แคปหน้าจอแล้วก็ทักมานะครับ ของจริงก็อย่างนี้ครับเหมือนที่ผมส่องให้ดูนะครับ มาถึงองค์นี้นะครับองค์นี้พระจะต้อๆหน่อยนะครับ FC นะครับ พระจะ แม่จะเป็นเจดีย์ หรือเกศโบตูม นะครับ ผมดูว่าน่าจะเป็น ได้ทั้งสองพิมพ์นะพิมพ์เนี่ยมันจะมีพิมพ์ที่คล้ายๆกันอยู่นะครับ เอาว่า มันเก่า นี่ครับ ผมดูน่าจะเป็นเจดีย์นะครับ อ่ะ FC ดูแบบไหนก็ได้นะครับ พระจะต้อๆหน่อยองค์ไม่ใหญ่นะครับองค์เล็กกว่าเมื่อกี้แต่เนื้อโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก อันนี้พระสภาพใช้ครับ FC นี่ก็จะมัน นี่ครับพระโดนเหงื่อเห็นไหม พระได้เหงื่อนี่สมเด็จนี่ถ้าโดนเหงื่อนี่นะ หนึกนุ่มเน่าโอ้โหนี่นะฮะ มันมากครับ องค์ไม่ใหญ่นะนี่ผมดูเป็นทรงเจดีย์เพราะ หัวด้านนี้นะฮะหัวมุมเนี่ยเห็นไหม นี่จะเป็นหัวธนูนะครับ นะครับฐานชั้น2เป็นหัวธนู นะครับเลยตีเป็นทรงเจดีย์ แล้วแต่ FC จะตีเป็นที่ไหนก็ได้นะครับ เอาว่าผมขายจบนะครับไม่ได้ประกันเอาราคาแค่ชอบ ดูเป็นที่ไหนก็ได้ นี่ครับเนื้อมันมากองค์นี้นะครับ ก็ตีเป็นวัดระฆังนะครับ FC นะครับพระก็มีต้อมียืดมียาวมีใหญ่นะครับธรรมดา นะครับ องค์นี้เปิดสัก 8,500 นะครับ FC เนื้อสวยนะครับเน่าเก่าปึ๊กเลยครับ เนื้อแน่นดีนะครับนี่ฮะ EP นี้คัดพระสวยนะครับ FC พระราคาก็จะประมาณนี้นะครับ เน้นสวย เน้นฟอร์มสวยเน้นพิมพ์สวยเน้นเนื้อได้ นี่ครับ นี่ครับน่ารักดีนะครับตรงนี้ผมชอบไม่ใหญ่มาก ค่อนข้างครับ ส่องมันดีนะครับ FC พระสภาพใช้นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังนี่สวยเลยเห็นไหมนี่สภาพใช้หลัง ส่องให้ดูนะครับส่องให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับ FC ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม เราค่อยตัดสินใจนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเนาะนะครับ ดูให้ช้าดูให้ชัดให้ชัวร์นะครับ ดูให้ชัวร์นะครับมีตรงนี้เปิดหน่อยนะครับนี่เนื้อจัดมากนะครับ เนี่ย ตรงนี้มีกระเทาะนิดหนึ่งนะครับ บิ่นนิดเดียวครับ FC นะครับ น่ารักดีตรงนี้นะครับเปิด 8,500 ครับนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับผม 8,500 บาทครับ FC ทักมานะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับผม มาถึงองค์นี้ครับองค์นี้ซื้อมาหลักหมื่นเลยครับ FC นะครับนี่ซื้อมาหลักหมื่นนะครับ อันนี้เป็น ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ FC นี่ดูขอบเด้งๆนะฮะขอบตัดเห็นไหมฮะ นี่บางขุนพรหมขอบจะมักจะเป็นนี้ นะครับ เนี่ยขอบเด้งๆนะครับตัดปิ้นนะ เห็นไหมฮะตัดปิ้นๆนี่ผมชอบจังเลยนะครับ บางพรหมมักจะเป็นนะครับถ้าพระสวยนะขอบจะปลิ้น นี่ครับเนื้อนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นกูเก่านะครับ FC นี่พระเขาใช้นะครับปลดจากคอเลยครับ พอดีพี่เขาเดินทางมาจากกำแพงเพชรนะครับเขาก็แย่นะครับ กิจการ นะครับกิจการล้มนะครับเนื่องจากภาวะโควิดนะครับ ก็ต้องขายทุกอย่างนะครับเช้านี้เขาใช้อยู่นะครับ องค์รักองค์ห่วงเขานะครับสืบทอดกันมานะครับก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้นะเพราะเขา ด้วยภาวะความย่ำแย่นะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับก็ แบ่งพี่เข้ามาหลักหมื่นนะครับตรงนี้นะครับ ด้วยความที่ผมดูแลชอบแล้วก็อยากช่วยพี่เขาด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ คือเราดูว่าพระเขาดีด้วยนะครับแล้วก็นะครับเจตนาอยากจะอุดหนุนนะครับ เราไม่อยากเอาเปรียบมากมายนะช่วยได้ก็ช่วยไปแล้วก็เราก็ได้พระมานะครับ ก็ พี่เขาก็เปิดไว้หลายแสนแล้วนะครับแต่ก็จบมาหลักหมื่นนะครับ ด้วยความที่เป็นพระตกทอดกันมานะครับเขาก็ใช้อยู่นะครับ ด้านข้างนะครับพระใช้นี่ข้างจะโดนเหงื่อกินเห็นไหม นี่ครับ เหงื่อกินนี่ฮะ บางพรมนี่เนื้อในจะเป็นโพรงๆนะครับเนื้อจะไม่แน่นนะครับบางพรมนะครับ จะไม่เหมือนวัดระฆังนะครับเนื้อเขาจะเป็นปูน นะครับ นี่ครับเนื้อจะไม่แน่นนะครับ พอโดนเหงื่อแล้วมัน นะครับ ตังอิ้วตัวประสานมันจะหมดยางนะครับ มันก็จะ เปื่อยๆผุๆนะครับ แต่พระยังสมบูรณ์นะครับ FC นะครับโดยรวมนะ นี่ผมถ่ายสตูไว้แล้วนะรอภาพสตูอยู่ สวยมากเลยนะสายสตูมันโหดูง่ายเลยครับ FC ส่วนตัวผมดูแท้นะครับพระองค์นี้นะครับนี่ครับ มีคราบกุหน่อยๆด้านข้างนี่จะเน่าหมดแล้วครับโดนเหงื่อนะ พระเขาใช้มานะครับนี่ฮะ คลาสสิกนะครับตรงนี้นะครับ ซื้อด้วยความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็อยากช่วยพี่เขาด้วย นะครับ เขาก็แย่เราพอช่วยอุดหนุนได้ก็อุดหนุน นะครับ FC นี่ครับ เนี่ยข้างข้างจะมีร่อยๆนะครับเพราะว่า พระโดนเหงื่อนะครับโดนเหงื่อหลายสิบปี นี่ครับ เนี่ย ปางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับ FC อันนี้ ก็กึ่งขายกึ่งโชว์นะครับ FC นะครับ ผมเปิดไว้ 35,000 นะครับ FC นะครับด้วยหน้าพระด้วยทุนนะ ทุนผมซื้อมาหลักหมื่นนะครับ ก็เปิด นะครับเปิดไปนะครับถ้าไม่โดนใจหรือไม่มีใครจบก็ไม่เป็นไรครับถือว่าโชว์กันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถือว่าได้โชว์ FC ดูกันนะครับให้ชมกัน ด้านหลังครับ นะครับใครดูชอบลองดูครับ FC เปิด 35,000 ครับผมนะครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ พระน่ารักนะครับนี่นะฮะ ชอบมากเลย รอรูปสตูนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ได้รูปสตูสวยๆมานะครับใครทักมาก็เดี๋ยวให้ชมนะครับ นะครับคร่าวๆตามนี้นะครับ FC แคปหน้าจอทักมานะครับ 35,000 ครับผมฐานแซมบางขุนพรหมนะครับกูเก่า ว่ากันไปตามทุนนะ FC นะครับตามทุนครับผม <coughs> ตามทุนตามหน้าพระ นี่ได้หลวงพ่อเงินมาครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ ครับน่ารักดีเก่าบึกหลังใต้ฐานหล่อไม่เต็มนะครับแต่เก่ามาก พระก็แกะทองขายไปแล้วนะครับพระเคยเลี่ยมทอง นะ เก่านะครับ FC นี่ พิมพ์สีชายครับพี่ตาสีชาย น่ารักดี สีชายใหญ่น่าจะใช้สีชายใหญ่นะครับ FC สายหล่อโบราณครับใครชอบลองดูครับมันมากเก่ามันมากครับ เห็นไหมครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ นี่ ตรงนี้เปิด 6,500 ครับ FC นะครับซื้อได้เท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับผม มีกำไรก็แบ่งนะครับ มีกำไรก็แบ่งนะครับไม่ขาดทุนนะครับ อย่าต่อเยอะจนน่าเกลียดผมก็แบ่งได้นะครับ ต่ออย่าให้มันเกินครึ่งนะครับ FC นะครับ ผมไม่ได้เปิดแพงมากมายนะครับ นี่ครับใต้ฐาน คลาสสิกดีครับเก่านะฮะ นี่ นะครับ 6,500 ครับผมนะครับ ต่อให้ดูดีผมก็แบ่งได้นะครับ FC นะครับต่อให้ดีๆนะครับ อย่าต่อให้น่าเกลียดเกินนะผมก็แบ่งได้นะครับสีชายใหญ่ครับ FC น่ารักดีนะครับแคปหน้าจอแล้วทักมาคุยกันครับผม นี่ครับ ลองดูนะครับ นี่ เนื้อก็มันเก่ามัน อันนี้เป็นสามชายนะครับตีเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะครับวัดท้ายน้ำนะครับ เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะครับไปสืบประวัติดูก็ได้นะครับ search ใน Google อะไรเงี้ยขึ้นมานะครับนี่ครับ พระจะไม่ค่อยสวยนะครับพระจะองค์ ใหญ่ๆหน่อย นะครับ เขาเล่นกันเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายหลวงพ่อฟุ้ง วัดท้ายน้ำนะครับหลวงพ่อฟุ้งก็ตีทันหลวงพ่อเงินกันเนาะนะครับ เอาแค่ชอบนะครับเอาแค่ชอบตรงนี้ผมเปิด 3,500 ครับ FC นะครับเป็นพิมพ์สามชาย สามชายหลวงพ่อฟุ้งวัดท้ายน้ำนะครับ search ดูใน Google ก็ได้ครับ FC นี่เนื้อแห้งๆนะครับเก่า เก่าๆแห้งๆนะครับ ใครชอบลองดูครับ นะครับประวัติการเล่นหาก็ search ใน Google ได้นะครับ นี่ครับเก่านะฮะ นี่ เปิด 3,500 ครับ FC นะครับนี่ใต้ฐาน เห็นไหมฮะ ฐานสวย ทีนี้ส่วนมากฐานจะเป็นหลุมนะอันนี้ฐานเต็มสวยนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ สามชายหลวงพ่อฟุ้งนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับเปิด 3,500 ครับ FC นะครับทักมานะครับแคปหน้าจอและทักมาครับผม ก็ประมาณนี้ครับ FC นะครับ EP นี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถูกใจตรงไหนยังไงทักมานะครับผมนะครับ ทักมาคุยกันนะครับราคา แบ่งปันกันเช่นเคยนะครับอันไหนแบ่งได้ผมก็แบ่งนะครับไม่ได้ดึงนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามเป็น FC กันนะครับผม นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่นะครับผมขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ